สวัสดีครับ EP นี้เนี่ยนะครับเราจะมาถอดบทเรียนจากบทสนทนาของลูกค้ากับน้องทิพย์นะครับว่า น้องทิพย์เนี่ยใช้สคริปต์แบบไหนหรือวิธีการคุยแบบไหนกับลูกค้านะครับถึงสามารถปิดยอดการขายได้นะครับ บางคนเนี่ยนะครับถามเข้ามาว่ามีวิธีการคุยกับลูกค้าแล้วปิดยอดขายได้เลยไหมนะครับ ผมก็ จะตอบว่าไม่มีสูตรที่ตายตัวนะครับไม่มีสคริปต์ที่ดีที่สุดนะครับแต่วิธีการที่จะเอาสคริปต์ตัวนี้มาให้ดูเนี่ย ก็เรียกว่าจะสร้างความมั่นใจให้กับคุณนะครับว่า น้องทิพย์ซึ่งตอนนี้มีรายได้อันดับหนึ่งของบริษัทเนี่ยเขามีวิธีการคุยแบบนี้นะครับแล้วก็ผมจะวิเคราะห์ให้ดูนะฮะว่ากระบวนการคิดแต่ละประโยคนะครับวิเคราะห์ให้ดูเลยว่ามันสอดแทรกในจิตวิทยายังไงไว้บ้างนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ก็ ไม่เข้าใจนะครับถ้าเกิดคุณตอบตามสคริปต์เลยเนี่ยเวลาที่ลูกค้าถามนอกประเด็นหรือชวนคุยนอกประเด็นอาจจะไหวไปตามได้นะฮะเพราะฉะนั้น นอกจาก EP นี้เนี่ยผมจะมาแจกสคริปต์เอาไว้สำหรับไปใส่รายละเอียดใน Line OA ของคุณหรือว่าเอาไว้ตอบกับลูกค้าผ่านทาง Facebook นะครับคุณก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบหรือเป็นตัวที่จะไป apply กับสคริปต์เดิมของคุณที่มีอยู่ได้นะฮะโอเค ก็นะครับ ถ้าเกิดใครนะครับถ้าเกิดใครรู้วิธีการแล้วนะครับก็ไม่ต้องฟังวิดีโอนี้จนจบก็ได้นะครับ ก็คือคุณสแกน QR code ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปในกลุ่มน้องทิปเข้าไปในกลุ่มที่รับสคริปต์นะครับแล้วก็มาพิมพ์ โค้ดตัวนี้นะครับทิป1ทิป2ทิป3ทิป4ทิป5ทิป6ทิป7ถึงทิป10นะครับคุณก็สามารถรับสคริปต์ของน้องทิปไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะรู้รายละเอียดว่า เนื้อหาในการคุยของน้องทิปเนี่ยมีสอดแทรก วิธีการหรือว่าจิตวิทยาอะไรยังไงไว้บ้างก็ดูคลิปวิดีโอต่อได้เลยนะครับคือ Line OA นะครับที่คุณจะสามารถเข้ามารับสคริปต์ได้นะครับหลังจากที่คุณ add Line ตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะหน้าตาแบบนี้นะครับ พอคุณ add เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็เข้าไปพิมพ์นะครับคุณก็เข้าไปพิมพ์ keyword นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปพิมพ์นะฮะ คุณก็ add มาที่ Line ส่วนตัวของคุณนะครับคุณก็เอา Line ส่วนตัวของคุณนี่แหละ add นะครับ Line OA เข้ามานะครับ หลังจากนั้นก็อยู่ที่หมวด บัญชีทางการนะครับเมื่อคุณ add เข้ามาคุณก็จะเห็นเป็นข้อความต้อนรับแบบนี้นะครับคุณก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณมี pattern ของคุณอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องเอาไปใช้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่คุณจะรับสคริปต์ของน้องทิปได้เนี่ยนะครับก็คือคุณมาพิมพ์ตรงนี้ผมจะวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สมมุติว่าผมพิมพ์เข้าว่าทิปหนึ่งเข้าไปนะครับ ทิปหนึ่งเข้าไป นี่คือประโยคต้อนรับอันแรกของน้องทิปนะครับก็คือปั๊บเนี่ยสวัสดีค่ะลูกค้ามีอะไรให้ช่วยไหม ตอนนี้ประโยคที่2เนี่ยน้องทิปพูดเลยนะครับตอนนี้เราขอรับตัวแทนเพิ่มอีกแค่2คน ตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่าเฮ้ยธุรกิจเราขายดีมาก ธุรกิจเราแบบคนสนใจเยอะมากนึกภาพออกไหมแล้วที่สำคัญคือมันจะมีหลายคนที่ถามมาเยอะมากว่าส่งลิงก์ให้แล้ว ทำไมเขา กรอกใบสมัครไม่เสร็จนะครับเพราะว่าเราไม่ได้จำกัดเรื่องเวลา หรือไม่ได้จำกัดสิ่งที่เขาจะรู้สึกว่ากำลังจะพลาดอะไรไปสักอย่างนึกภาพไหมเพราะประโยคที่2เนี่ยปุ๊บน้องทิพย์บอกเลย ตอนนี้เราขอรับตัวแทนเพิ่มอีกแค่2คนนะ ถ้าเกิดคุณช้าไปเนี่ยคุณอาจจะพลาดโอกาสนี้ไปได้เลยก็ได้นะครับนึกภาพไหมฮะอ่ะ มาประโยคที่3นะครับ บริษัทของเราเป็นระบบที่แบบไม่ต้องสต็อกสินค้าตัวแทนมั่นใจได้ 100% เลยว่าไม่มีทางขาดทุนอ่ะ ตรงนี้เนี่ยบอกแล้วว่าครับต้องเข้าใจธรรมชาติของคนก่อนนะฮะว่ามนุษย์ อยากได้เงินแต่ไม่อยากเสียเงิน คุณต้องเข้าใจวิทยาตรงนี้ก่อนอันนี้คือประโยคตรงนี้อธิบายได้เลยว่า มั่นใจได้ 100% เลยว่าไม่มีทางขาดทุนแน่นอน และทางบริษัทก็มีระบบการขายให้ตั้งแต่เริ่มต้นจนมีรายได้แน่นอนนึกภาพไหมก็คือจะมีระบบ train การขายให้แปลว่าอะไรแปลว่า1ไม่ขาดทุนแน่ละ2ทำไม่เป็นมีระบบ train การขายอ่ะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับในข้อ3ประโยคที่3นะ แล้วค่อยประโยคที่4เนี่ยนะครับค่อยมาขออนุญาตทราบข้อมูลส่วนตัวของลูกค้านะครับก่อนอื่นขออนุญาตทราบชื่อเล่นอายุเบอร์ก่อนนะครับเพราะว่าบริษัทรับตัวแทนจำกัดตามเกณฑ์นึกภาพไหมครับเนี่ยเมื่อเราเกริ่น นะครับให้ลูกค้าสนใจแล้วนะครับเราก็มาสร้างข้อจำกัดนะครับแล้วก็ค่อยมาขอทราบว่าเอ้ยเขาสนใจจริงไหมนะครับถ้าเกิด เขาสนใจเขาก็จะให้ข้อมูลนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้สนใจเขาก็จะไม่ให้ข้อมูลเราก็จะจบการสนทนาแค่ตัวที่4นะฮะอันนี้คือทิปหนึ่งนะครับเนี่ยตัวอย่างการสนทนาจริงผมก็จะมีให้คุณก็เข้าไปคลิกดูได้นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะอธิบายเป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดทั้งหมดนะเพราะว่าบทสนทนาของน้องทิปนี่มีเยอะมากนะครับอ่ะมาดูวันที่2แล้วกันผมพิมพ์ทิป2เข้าไปนะครับอ่ะทิป2ปึ๊บนะครับแล้วกดส่งตรงนี้ อ่ะมาแล้วนะครับ ประโยคที่5หลังจากนั้นยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ทิปชื่อตึ๊ดๆๆก็ว่าไปอันนี้ก็ใส่ชื่อเราเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็บอกว่าโอเคอายุตามเกณฑ์สามารถทำได้ นะครับก็บอกไปนิดนึงว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเกี่ยวกับอาหารเสริมมีหลายแบรนด์ตอนนี้มีอยู่ประมาณ40แบรนด์ นึกภาพไหมแล้วก็ถามนะครับเคยขายออนไลน์มาก่อนไหมคะ ไหมครับนะครับสังเกตนะครับว่า จะเปิดด้วยประโยคบอกเล่า แล้วก็ปิดท้ายด้วยประโยคคำถามเสมอนะครับคุณอย่าแค่บอกเล่าแล้วก็จบการสนทนาในช่วงตรงนั้นลูกค้าจะไม่รู้ว่าจะตอบอะไรนึกภาพไหมฮะเพราะฉะนั้น เปิดด้วยประโยคบอกเล่า นะครับปิดท้ายด้วยประโยคคำถามเสมอเพื่อที่จะให้ลูกค้าตอบเข้ามาหรือว่ามีส่วนร่วมเข้ามานะครับอ่ะลองดูนี่นะครับปึ๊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 บอ่ะลูกค้าก็จะตอบว่าขายอยู่ค่ะมีหน้าร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพไหมอันนี้คือตัวอย่างนะครับเนี่ยลูกค้าก็จะบอกว่าอายุ31ปีนะ เนี่ยคือตัวอย่างของประโยคที่2นะครับชุดคำถาม ชุดสนทนาที่2อ่ะมาดูชุด การคุยอันที่3นะกูเป็นทิป3เข้าไปปั๊บ มันก็จะมาอย่างนี้ละนะฮะปึ๊บ เราก็จะแบบต่อไปอ๋อเหมือนกับมีส่วนร่วมอ๋อเคยขายมา มาดูเลยว่าทำที่นี่นะครับจะมีรายได้เยอะเพราะว่าตัวแทนทุกคนในบริษัทไม่เคยขายเนี่ยเห็นไหมบอกว่าเขามีจุดเด่นนะเขาเคยขายแต่คนที่สมัครมาส่วนใหญ่ไม่เคยขายมาก่อนแปลว่าอะไรแปลว่าเราสร้างความมั่นใจให้กับเขาละ นึกภาพไหมครับอ๋อเคยขายมามาดูเลยทำที่นี่มีรายได้เยอะแน่นอนเพราะว่าตัวแทนในที่นี้ไม่เคยขายออนไลน์มาก่อนเลยแต่ทุกคนมีรายได้เพราะระบบดี พอถึงประโยคที่9เนี่ยนะครับคุณอาจจะส่งรายได้ของสมาชิกในกลุ่มให้เขาดูก็ได้นะครับว่ารายได้วันละ 1,000 2,000 อย่าส่งโอเวอร์นะรายได้วันละ 1,000 2,000 ให้เขาดูว่าเนี่ย ทำไปอาทิตย์2อาทิตย์แรกก็จะได้รายได้แบบนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้เขาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยน้องทิพย์ไม่ได้ส่งอันนี้ผมเสริมให้นะคุณจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ แล้วก็ถามต่อครับเนี่ยเห็นไหมปิดด้วยประโยคคำถามอีกแล้วช่วงแรกคุณอยากมีรายได้สักเท่าไหร่ต่อเดือนคะ เราจะได้แนะนำถูกว่าควรจะเริ่มต้นสร้างรายได้ยังไงเนี่ยเห็นไหม ปิดด้วยคำถามอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับปิดด้วยคำถามอีกแล้วแล้วก็ลูกค้าก็จะถามมาพยายามถามนอกประเด็นต้องทำยังไงคะเริ่มอยากจะรู้ว่าต้องทำยังไงแต่เราก็ยังต้องพยายามคุมให้อยู่ในเกมคือในช่วงแรกอยากมีรายได้เท่าไหร่คะเราจะได้แนะนำให้ถูกเห็นภาพไหมพยายามคุมให้อยู่ในเกมนะครับเมื่อเราเป็นฝ่ายตั้งคำถาม เราจะเป็นคนคุมบทสนทนา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราให้ลูกค้าเป็นฝ่ายตั้งคำถามแล้วเราเป็นฝ่ายตอบ แปลว่าลูกค้าเป็นคนคุมบทสนทนาคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับรายละเอียดพวกนี้ผมได้มาจากไหนผมได้มาจากวิธีการสอนของบอสกุมภานะครับผมไม่ได้คิดเองผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมก็เรียนมาแล้วก็ตัวนี้ก็มาสรุปให้คุณฟังอีกทีหนึ่งสำหรับคนใหม่นะครับที่ยังไม่ได้เรียนบทนั้นก็ลองเข้าไปดูในกลุ่ม Mindset นะครับหรือถ้าเกิดใครที่เคยเรียนมาแล้วก็ลองไปทบทวนดูอีกรอบก็ได้นะครับเนี่ยเราพยายามจะคุมเกมอยู่เสมอนะครับอ่ะลองมาดูทิป4แล้วกันนะครับอ่ะทิป4ผมพิมพ์เข้าไปแล้วก็ใส่เลข4เนาะ กดส่งปั๊บ มาแล้วครับ ลูกค้าก็จะตอบมาแล้วครับว่า เดือนละ 30,000 นะครับได้เลยค่ะเดือนละ 30,000 สบายมากเพราะว่าเป็นเรื่องปกติของตัวแทนในบริษัทไปแล้วเพราะระบบเขาดีมากคุณอยากจะมีรายได้จริงจังใช่ไหมอันนี้เริ่มแล้ว ทิปจะได้แนะนำขั้นตอนว่าควรจะเริ่มยังไงในการสร้างรายได้นะครับเนี่ยผมก็มาคัดลอกให้ตรงนี้แล้วนะครับคุณอยากจะมีรายได้จริงจังใช่ไหม เนี่ยเริ่มถามแล้วนะครับคือเราเริ่มบิวเขาละนะครับเริ่มบิวว่าเอ้ยมีรายได้แบบนี้อย่างนี้นะตอนนี้คุณกล้าคิดแล้วล่ะว่าเดือนละ 30,000 ตอนนี้เริ่มบิวของเขาแล้วว่าเฮ้ย คุณจริงจังใช่ไหม 30,000 เนี่ยคุณจริงจังแล้วใช่ไหมเราจะได้สอนคุณได้ถูกต้องอ่ะใส่ทิป5เข้าไปนะครับทิป5เข้าไป โอเค ทิป5นี่จะเริ่มไล่ยาวแล้วนะครับปั๊บ อ่ะ หลังจากนั้นก็จะบอกว่าอ่ะเราจะแนะนำขั้นตอนการสมัครให้คุณก่อนนะในฐานะที่ทักเข้ามาเราจะให้สิทธิ์ในการสมัครของคุณแบบเปิดบิลฟรี0 บาท นะครับ กรอกรายละเอียดสมัครของคุณไม่เกิน5นาทีนะเพราะมีคนกรอกใบสมัครจำนวนมากเรารับเพิ่มได้อีกแค่2คนเนี่ยสร้างข้อจำกัดไว้ว่าเฮ้ยคุณต้องรีบตอบรีบทำให้มันเสร็จอย่าแบบ เดี๋ยวว่างค่อยทำนะอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพไหมพอว่างค่อยทำเนี่ยมันจะปล่อยยาวไปเลยเพราะลูกค้ารู้สึกว่าโอ้โหกรอกข้อมูลอะไรเยอะแยะเขาจะไม่ได้ให้ความสำคัญแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยคุณจะพลาดสิทธิ์ตรงนี้นะคุณเอาเรื่องรายได้เรื่องอะไรพวกนี้มาให้เขาเห็นภาพแล้วใช่ไหม นะครับ5นาทีคุณจำกัดเข้าไปนะครับแล้วก็คุณก็ส่งลิงก์ให้เขาไปนะครับคลิกลิงก์เพื่อลงทะเบียนก็ส่งลิงก์ของตัวเองให้เขาไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็ปิดท้ายด้วยว่านะครับเนี่ย ดูของจริงนะครับปั๊บอีกแค่2คนนะครับแล้วก็ส่งลิงก์มาให้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยว่าขั้นตอนการลงทะเบียนไม่ควรเกิน5นาทีนะครับเพราะทางบริษัทเราตัดรอบการรับตัวแทนจ้าเนี่ยสร้างข้อจำกัดไว้ในเรื่องของเวลาเพราะไม่งั้นเขาจะเดี๋ยวขอเคลียร์ธุระนี้ก่อนเดี๋ยวกรอกให้นะคะก็จะแบบยาวกันไปอีกนะเราก็จะรอแล้วรออีกนะครับจริงๆเรามีอยู่แค่คนเดียวนั่นแหละแต่แบบ เราก็บอกเฮ้ยตอนนี้แบบมีคนสมัครเยอะมากนึกภาพออกไหมทำให้มันรู้สึกว่าขายดีทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยธุรกิจเรามันฮอตมากๆครับอย่าไปเผยความไอ้นี่ให้เขาเห็นนะครับแล้วก็สมัครเสร็จแจ้งมานะเดี๋ยวจะได้ดึงเข้ากลุ่มนะครับเราจะรับเพิ่มได้อีกแค่2คนจะจัดเตรียมไว้ให้นะครับอะไรพวกนี้ก็มาลงรายละเอียดไปอีกทีผมมีตัวอย่างให้ตรงนี้นะครับคุณก็ดูควบคู่กับวิธีการสคริปต์นะครับ วิธีการก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ เนี่ยคือวิธีการนะครับดึงหรือว่าโน้มน้าวเขาเพื่อที่จะให้รีบสมัครให้เสร็จนะครับสร้างแรงบันดาลใจบิวอารมณ์เขาให้รู้สึกว่าเฮ้ยการสมัครกับเราเนี่ยมันสำคัญมากนะครับคุณก็พยายามบิวผมก็ยังพยายามเอามาปรับใช้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นบทเรียนสำหรับผมผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ไอเดียดีมากเลยผมก็เลยเอามาทำคลิปให้นะครับลองดูทิป6ซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทิป6ตัวนี้เนี่ย ก็มาย้ำอีกทีอยากจะมีรายได้ต่อเดือน จะไปต่อจะไปอบรมต่อที่บริษัทหรือว่าจะอบรมแบบออนไลน์ก็ถามลูกค้าแล้วสร้างความ ยากเทียบกับความง่ายนึกภาพไหมเพราะไม่งั้นมันจะกลายว่าเขาจะไม่เห็นความสำคัญกับการเรียนออนไลน์นี่เห็นไหม จะไปเรียนที่กรุงเทพหรือจะเรียนออนไลน์นะครับลูกค้าก็จะตอบว่าเรียนออนไลน์ใช่ไหม ถ้างั้นก็ได้ครับได้ค่ะแต่ตอนนี้รอบอบรมผ่านออนไลน์ใกล้จะเต็มแล้วนะวันนี้บริษัทเปิดเป็นรอบสุดท้ายของสัปดาห์นี้ถ้าพลาดรอบนี้ก็คือแบบยาวไปเลยอะไรเงี้ยคุณก็บอกไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ส่งลิงก์เพื่อที่จะให้เขาเข้ากลุ่มเขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องรีบนะมันต้องแบบตั้งใจเรียนตอนนี้นะอะไรเงี้ย นะครับ เนี่ยกดขอเข้าร่วมนะครับเดี๋ยวกลุ่มเต็มก่อนเห็นไหมพวกนี้เป็นการสร้าง ข้อจำกัดในเรื่องของเวลาแบบให้รีบทำทั้งนั้นเลยพวกนี้เห็นไหมครับนี่คือจิตวิทยา ที่สอดแทรกไว้นะครับอันนี้คือตัวอย่างเนาะ ตัวอย่าง การสนทนาคุณก็ดูได้นะครับดูควบคู่กับสคริปต์ที่ผมเขียนให้ได้นะครับ ทิป6แล้วใช่ไหมครับทิป7ไปนะครับ7นะครับ พิมพ์ทิป7เข้าไปนะครับแล้วก็มาเลยนะฮะ แล้วก็ทวนอีกทีนึงวิธีสร้างรายได้ขั้นต่ำ 15,000 ถึง 30,000 บาทโดยที่ไม่กระทบกับงานประจำอันนี้ก็มีการย้ำอีกทีนะคนที่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบแล้วจดรายละเอียดออกมาสามารถสร้างรายได้ด้วยตัวเอง ทันทีนึกภาพไหมวิดีโอมีอายุการใช้งานจำกัดแค่2ชั่วโมงคุณก็บอกไปแล้วจากนั้นคุณก็ส่งลิงก์วิดีโอให้นะครับดูจากนี้นะครับก็คือน้องทิพย์เนี่ยพยายามปิดการขายด้วยการส่งลิงก์วิดีโอเก่าของคุณกุมภาให้ดูนะครับก็คือบางทีอาจจะไม่ต้องรอรอบ 7 โมงนะครับไม่ต้องรอรอบบ่าย 2ไม่ต้องรอรอบ 1 ทุ่มนะครับ เราคัดเลือกวิดีโอที่คิดว่าดีที่สุดนะครับที่เหมาะกับคนแต่ละกลุ่มมากที่สุดสมมุติว่าช่วงวัยนี้อายุเท่านี้อยากจะมีธุรกิจอยากจะมีรายได้เนี่ยคุณก็ต้องแยกให้ออกนะครับอย่างของน้องแต้มก็อาจจะเป็นช่วง 20-30 ครับอย่างของพี่ต่ายก็อาจจะอยู่ช่วง30 ขึ้นหรือว่าคนที่ เคยเข้าใจระบบการทำงานแบบเครือข่ายมาแล้วอะไรเงี้ยครับหรือว่าของบอสกุมภาก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่อยากจะมีธุรกิจจริงจังนะครับอยากเปิดบริษัทของตัวเองนะครับคุณก็ลองวิเคราะห์วิธีการคุยกับลูกค้าแต่ละคนนะครับว่าคุณควรจะส่งลิงก์แบบไหนให้เขานะครับเนาะ แล้วก็อันต่อมาก็คือถ้าไม่ได้จดรายละเอียดการฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยจะไม่สามารถเริ่มงานได้นะก็คือให้จดรายละเอียดส่งกลับมาด้วยนะครับจะแนะนำได้การสร้างรายได้เพราะว่าเรารับคนที่จริงจังเท่านั้น นะครับแล้วก็ลองเข้าไปกดลิงก์ดูซิอะไรพวกนี้นะเอามาดูตัวอย่างเลยด้วยกันนะครับ เนี่ยก็เช็คว่าเข้ากลุ่มหรือยังนะครับเข้ากลุ่มหรือยังแล้วก็เนี่ยนะครับวิธีการสร้างรายได้เขาก็ส่งกลุ่มมานะวิธีการสร้างรายได้นะครับแล้วก็พวกนี้ คือวิธีการย้ำพวกนี้ให้เห็นความสำคัญของการจดงานนะครับแล้วก็จะมีวิธีการถ่ายรูปมาด้วยนะครับอ่ะเนี่ยวิดีโอตัวนี้ไม่ควรดูเกิน2ชั่วโมงนะไม่งั้นแอดมินจะเตะออกจากกลุ่มได้จ้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนึกภาพไหม ก็นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียให้สำหรับหลายๆคนเลยแหละเอาไปปรับใช้กับสคริปต์ของตัวเองที่มีอยู่นะครับอ่ะ โอเคอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องทิพย์ด้วยนะครับที่เอามาแชร์ในกลุ่มนะครับแบ่งปันในกลุ่มเนี่ย อ่ะโอเคก็จะมีตั้งแต่ว่าอ่ะโอเคอันนี้ก็คือให้ลูกค้าคลิกยืนยันมาว่าใช่วิดีโอนี้ไหมนะครับแล้วก็นะครับ ถูกต้องจ้ารายละเอียดดูไม่เกิน2ชั่วโมงนะไม่งั้นจะถูกเตะออกจากกลุ่มแล้วก็หลังจากดูจบเนี่ยส่งมีให้ลูกค้าส่ง confirm มาด้วยว่ารายละเอียดที่จดนี่คืออย่างนี้นะอ่ะแล้วก็ถามย้ำเข้าไปนะเข้าใจไหมอยากทำไหมนึกภาพไหมเหมือนปิดง่ายๆเลยนะนึกภาพไหม เนี่ย นะครับก็คุณลองมาทบทวนดูนะครับว่า สคริปต์เหล่านี้เนี่ยจะช่วยคุณได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเอาไว้เป็นในเชิงจิตวิทยาเนาะเพราะว่า อย่างที่บอกครับว่า น้องติ๊บได้รับการสอนแบบเคี่ยวมาจากคุณกุมภาโดยตรงเนาะก็จะ อ่ะ ก็จะเป็นการถามเสร็จแล้วมันน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับว่า เวลาแนะนำชุดโปรโมชั่นเนี่ยนะครับ น้องทิปแบ่งเป็นอย่างนี้เลยอ่ะชุดประหยัดงบ1ชิ้นโปร2เด้งอ่ะคุณก็จะบอกว่าโซ2เด้งรุ่นรับ MacBook Air iPad Air อะไรทั้งอย่างเนี่ยก็มีระยะเวลาจำกัดแล้วก็ชุดขายดีเห็นไหมเป็นการ recommend ว่าเอ้ยคนส่วนใหญ่เขาเปิดโปรนี้กันนะนึกภาพไหมสัญชาตญาณมนุษย์นะครับถ้าเกิดคุณจำกัดเวลาให้ลูกค้าคิดสั้นคิดน้อยเนี่ย คุณก็จะมีโอกาสขายได้ไวนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าโปรนี้จำกัดแค่ถึงเที่ยงคืนวันนี้นึกภาพไหมมันก็ยิ่งจะแบบเฮ้ยเอายังไงดี นึกภาพไหมเนี่ยพวกนี้สร้างข้อจำกัดเข้าไปนะครับมันเป็นเทคนิคในการปิดการขายนะครับพวกนี้คุณก็ลองไปศึกษาดูนะครับนะผมก็จะเอาตัวอย่างจริงมาให้ตรงนี้นะครับทิป8ทิป9แล้วก็ทิป10เนาะทิป10นะครับ ปึ๊บ นะครับก็นะครับ เป็นตำแหน่ง BO ได้ทุกชุดโปรเลยค่ะแล้วก็ถามว่าพร้อมไหมนะครับแล้วก็ถามเขาว่าเนี่ยเขาก็พร้อมจะเปิดโปรไหนเนี่ยพร้อมไหมจ้าแล้วชุดไหนดีชุดนี้มาเลยเห็นไหมฮะ เพราะว่าอะไรเพราะอะไรเพราะเราเชียร์ว่าเอ้ยเป็นโปรเนี้ยเป็นโปรขายดีสุดคุ้มสร้างรายได้ได้แบบคูณ2อะไรเงี้ยเราก็เจียระไนไปนะครับว่าเราจะ โปรโมทยังไงเชียร์ยังไงนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเริ่มเป็นเทคนิคจิตวิทยาในการคุยของแต่ละคนละนะครับแล้วก็ปิดท้ายก็ ก็นี่คือปิดการขายเลยนะครับ เป็น PO ได้เลยตึ๊ดๆเนี่ยเห็นไหมจ้าพร้อมแล้ว อันนี้คือสคริปต์นะครับของน้องทิพย์ที่เอามาแจกให้นะครับ ก็คืออันนี้ผมไปถอดมาจากกลุ่มของน้องทิพย์เลยนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นคลิปตัวนี้ให้สำหรับใครหลายคนคนใหม่นะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะได้สคริปต์ของผมของน้องแต้มไปแล้วนะครับ แล้วก็ลองเอาตัวนี้ไปผสมผสานกันดูนะครับ คุณอาจจะได้มีเทคนิคในการปิดการขายกับลูกค้าได้ดีขึ้น เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ คุณอย่าดูแค่คลิปนี้นะครับ เนื้อหาหลักทั้งหมดอยู่ในกลุ่ม Mindset นะครับ สอนเองโดยคุณกุมภานะครับ เทคนิคปิดการขาย เทคนิคการคุยกับคนใหม่ เทคนิคทักหาลูกค้าอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ตัวนั้นน่ะตัวจริงของจริงนะครับ ตัวนี้ผมเอามาให้คุณแค่เป็น ตัวสารบัญแค่นั้นเองนะครับ แต่เนื้อหาใหญ่จริงๆอยู่ในกลุ่ม Mindset คุณอย่าลืมเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มนั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดตัวสคริปต์ตัวนี้นะครับ คุณแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็สแกน QR code ตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ